ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Chic Chic Channel กดตรงนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพี่ฝันก็พาทุกคนนะคะ มาบุกบ้านพี่คอสค่ะ
บุกบ้านพี่คอสเหรอคะ
ใช่แล้วซึ่งเป็นบ้านใหม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืมบ้านสดสดร้อนๆเลยเนาะ
พูดง่าย
สดๆร้อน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 
ร้อน
เป็นบ้านใหม่แกะกล่องเลย
ๆแกะกล่องอ่ะ
อ่าแกะกล่องเลยยังไม่ได้เข้ามาอยู่เลยนะคะ
ใช่ค่ะก็คือเราจะมาเหมือนแบบว่าบุกบ้านพี่พี่คอสนะ
ใช่เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าบ้านพี่คอสนั้นเป็นอย่างไร
จะกว้าง จะ
จะ
เออ
ใหญ่
กว้างจะน่าอยู่ขนาดไหนเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ เข้าไปดูกันเลยค่ะ
อ่า
ตามมาเลยค่ะ
อ่ะเชิญครับเชิญครับ
โอ้โ
เย้โอ้
เอออ่าครับเชิญครับ
ห
ย
อุ้ยบริการดีมากเลยอ่ะ
โอ้โห
อ่า
นี่นะคะคือบ้านใหม่ของพี่คอส
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
ไง
กว้างมากเลยค่ะ
ฟังเสียงร้อง
ทำไมเสียงมันเดี๋ยวทำไมทำไมเสียงมันถึงกล้องอ่ะ
ใหม่ใหม่มากเลยค่ะ
ใหม่มากไม่มีเฟอร์นิเจอร์
เสียงนูโวได้ไหม
กล้อง
กล้องนูโวไง
ว้าว กว้างมากเลยนะคะแบบว่าดูดิกระจกแบบ
<laughs> ข้างหลัง
คือเราต้องเปิดประตูหน้าต่างเพื่อให้เสียงมันลดลดการสะท้อนนิดนึง
อ๋อ มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ไหม
เพราะ ไม่รู้เหมือนกัน เรารู้สึกว่ามันก้องเราต้องเลยขยายช่อง
อ่ะเดี๋ยวพี่พอดพาไปชมด้านนี้ด้านนี้ครับ
เขายังไม่มี
ด้านนี้นะคะ
ไม่มีเฟอร์นิเจอร์
ด้านนี้ครับ
หุยอะไรแดงๆคะ
เขาเรียกว่า
ไม่ใช่
เปิดไฟเปิดไฟ
นี่อันนี้ห้องน้ำ
ที่ห้องน้ำด้านล่างนะครับ
โอ้ ห้องน้ำ
ยังไง
นี่
มีอาบน้ำด้วย แล้วก็
มีแยกโซนนะ
อาบน้ำเสร็จแล้วก็อะไรคะเข้า
ห้องน้ำค่ะ
โอ้โห
เข้าห้องน้ำค่ะ
เนี่ย
นี่นะคะ
ใหม่ทุกอย่างเลยอะ
ใหม่กิ๊ก
ใหม่มาก
ดูดิดูดิเป็นแบบ
ใหม่สิ
ใหม่คลิปเลย
ยังไม่ได้เนี่ยเพิ่งมาเพิ่งมารับโอนใช่ไหม
ใช่ครับ
วันแรกเลยนะคะนี่
อ่า นี่
กว้างไหมกว้างไหม
กว้างค่ะนี่ข้างหลังดูข้างหลัง
ข้างหลังครัวครัว
นี่ข้างหลังถ่ายรูปตอนนี้กำลังสวยแล้วเนี่ย
แดด
โหแต่แดดจ้ามากเลยครับ
เออ
เห็นไหม
เฮ้ย work ว่ะ
เฮ้ยจริงว่า
ถ่ายรูปแบบแต่งสวยๆมาถ่ายรูป back back สีขาว
อ่าอันนี้เป็นหลังบ้านหลังครัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวต่อเติมเนาะเดี๋ยวก็ต่อเติมใช่
รอต่อเติม
กว้างมากเลยนะพี่คอสกว้างมากเลยนะเนี่ยแบบหืม
กว้างไหม อืม
โอเค อยากไปดูข้างบนแล้วไปดูข้างบนกันดีกว่า
นะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเลยค่ะ
ได้ จัดไปครับไปเลยครับตามหน้าเลยครับด้านบนเลยครับ
ค่ะ
พี่ฝันพี่ฝันพี่ฝัน
อะไรคะ
มีห้องแห่งความลับด้วยอ่ะ
อ่า
อุ้ยพี่ขอต้องซ่อนความลับไว้แน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ยซ่อนอะไรไว้
เอ้ย
แปลวเป็นห้องเก็บของห้องเก็บ
ไม่ใช่
ห้องเก็บของ
ของใต้บันได
อ่า
ห้องเก็บของครับไปไป
นี่เขาทำได้สวยงามมากเลย
ขึ้นไปดูบนกันอ่าขึ้นมานะครับเป็นไงไหมบันไดเป็นไงบ้างครับ
บันไดแน่นมากเลยค่ะแบบเดินแล้วไม่มีเสียงอื้ดอาดอื้ดอาดอื้ดอาด
แน่นมาก
สวยไหมสวยไหมบันได
สวยสวยลายสวยมากค่ะ
สวย
อ่าเดี๋ยวเราไปชมห้องไหนก่อนดี
อ่าห้องใหญ่ก่อนเลยไหมคะ
อ่าห้องใหญ่เลยค่ะ
นี่โอ้โห สุดยอดมากเลยห้องกว้างมากๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ตบมือนี่คืออะไร
ห้องกว้างมากๆเลยค่ะ อู้
ชมวิวได้ด้วยอ่ะ
เพราะ อะไรคะทำไมห้องถึงกว้างขนาดนี้
เฮ้ย
จะรู้ไหมเนี่ย
เพราะมันไม่มีเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
อ๋อ
มันขาดของตกแต่งค่ะพี่คอส
เอาเรามารีวิวบ้านใหม่อยู่
อ่าใหม่กิ๊กจริง
ใหม่จริงๆกลิ่นสียังมีเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ห้องกว้างจริงๆค่ะ
ๆกลิ่นสียังติดอยู่
ติ๊กกลิ่นสีใช่ไหม
เฮ้
ไม่ใช่
อ๋อโอเค
ย
ไปดูห้องเล็กกันดีกว่า
นี่ไปดูห้องน้อง iPhone นะครับห้องน้อง iPhone ห้องน้อง iPhone ห้องไหนดีเท่ากันไหม
ห้องนี้ดีกว่าเพราะกว้างกว่าค่ะ
ห้องนี้ค่ะ
ใช่ไหมอ๋อ
ใช่
ห้องนี้ค่ะ
นี่ห้องน้อง iPhone นี่เห็นไหมบ้านใหม่ๆทันสมัยนะเดี๋ยวนี้นี่เขามีตัวนี้ด้วย
อ่า
ตัวไหนคะ
ไม่ต้องทำเลยเป็น
เป็นที่ระบายอากาศ
ที่ระบายอากาศเหมือนกับว่าแบบทำให้ห้องไม่อับ
ถูกต้อง
แล้วก็
อืม
ค่ะ
โล่งแบบว่าแบบ
เอาดีอ่ะ
เหมือน
ใช่เป็นบ้านสมัยใหม่จริง
ใช่ ใช่
เขามีให้ทุกห้องเลยนะ
ใช่
แล้วที่สำคัญนะตรงนี้พี่คอส
ไม่ครับ
ของบ้านพี่คอสเขามีเขาเรียกอะไรนะ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ให้มันมืดอ่ะ
ที่ อ่า ที่ปล่องแสงอะปล่องแสงใช่
อ๋อที่ส่องแสงส่องแสงนี่ครับโอ้ช่างสังเกตนะเนี่ยเราเนี่ย
อ่า
นี่เราเป็นวิศวกรปะเนี่ย
เปล่าเรามา survey แล้ว <laughs> รอบนึง
แล้วห้องนี้ห้องนี้เป็นยังไง
นี่ นี่ค่ะห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องพระนะคะพี่พอส
ก็ได้หมดใครมาพักอยู่
ห้องเก็บของเล่น
ฮะห้องเก็บของเล่นของ iPhone ดีกว่า
เออ
อ่า ก็โอเคนะไหนไหนเปิดไฟหน่อยดิเปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟ
อ่าปิดไฟหน่อยอ่าไฟเขาก็สวยนะ
ไฟเดี๋ยวนี้ต้องเป็นไฟแบบนี้แล้วนะคะไฟแบบว่าไม่มีอะไรเลยอะใช่
สวย ไฟฝัง ฝังติดกับผนังไปเลยมันก็จะเรียบเรียบสวยๆเนาะ
อ่า
ใช่
ไหนไปดูห้องน้ำด้านบนหน่อย
อ่าห้องน้ำข้างบนค่ะ
ก็จะใหญ่กว่าข้างล่างนิดนึงเป็นแบบประตูกัน
เป็นยังไงคล้ายกันไหมคล้ายกันไหม
คล้ายกัน
เฮ้ยแต่อันนี้มันมีที่กั้น
ใช่
ใช่ไหมไม่อาบ
อันนั้นจะเป็นแบบแบ่งแยกโซนเนาะอันนี้มันคือ
ใช่
ใช่
แบบห้องยาวรวม
เออสวยอะแบบเขาจัดเรียงได้สวยงามมากเลยอะ
นี่ครับ
ใช่
นี่นะครับโอ้โห
แล้วกระจกที่เขาติดให้นะบานใหญ่มากเห็นแล้วเต็มตัว
ใช่ไหม
ลองอ่ะทาแป้งค่ะทาแป้ง
ทำได้แบบ
อ่าล้างหน้าล้างหน้าค่ะ
หลังนั้นก็แบบอืมก็ดีอ่ะ
โอ้ล้างหน้าล้างหน้าค่ะ
ก็ดีมาก
อาบน้ำน้ำน้ำ
โอ้อะไรก็ก็ไม่ไหวแล้ว
แต่พี่คอสพี่คอสมองมองนะถือว่าห้องน้ำสวยเนาะ
สวยสวย
สวยใช้ได้เลยเขาวางแบบว่าแผนได้ดี
แบบออกแบบอะออกแบบโอเคอยู่
ออกแบบได้สวยมากสำหรับบ้านทาวน์โฮม
นี่นี่บางนี่แล้วนี่มีการแบบว่าไอ้นี่อีกนะ
นะครับ
เห็นไหมเขาให้
แสงแสง
อ้าวเผื่อบางคนไม่ชอบเปิดไฟไง
ประหยัดไฟ
ประหยัดไฟด้วยนะโอ้โหเขาคิดแบบว่าการไกล
ใช่ ถูกค่ะนี่มีที่ดูดระบายอากาศ
เออเขาเน้นที่ระบายอากาศมากเลยอ่ะ
เออ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เจ้าของบ้านยังไม่รู้เลยนี่เราทำไมรู้หมดเลยเนี่ย
เราต้องช่างสังเกตสิคะพี่คอส
นี่พี่คอนยังไม่ทันสังเกตเลยเนี่ยเออจริงนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คอสมาซื้อบ้านที่พี่คอสดูอะไรบ้างคะ
พี่เขาดูจากห้องอย่างเดียวใช่ไหมคะ
อ๋อเขาดูแค่ประตูรั้วอย่างเดียว
อ๋อว่ากว้างไหมว่าจอดรถเขาได้หรือเปล่าอย่างนี้
ใช่
เออใช่ใช่เขาเหตุผลที่เขาเลือกบ้านอย่างแบบนี้ใช่ปะ
ใช่ไหม อือฮึ
ด้วยกำลังซื้อเราซื้อบ้านหลังเดียวไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ซื้อเป็นแบบทาวน์โฮม
อ่า อ่า
จอดรถจอดเดียวไม่ได้ต้องเอารถจอดคู่นี่แหละสิ่งที่เขาดู
โอ้ my god
อย่างอื่นไม่ต้องดู
อ๋อคือ
มีกี่ห้องไม่รู้
รักรถมากกว่า
เออ
อ่าแล้วมีอีกอย่างที่พี่คอสขอ present หน่อย
อะไรคะ
นี่เราดูบ้านกันไปทั้งหลังแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
มันก็ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวรอพี่คอสไปแต่งเฟอร์นิเจอร์
renovate
อ่าแต่งเฟอร์นิเจอร์
อะไรนู่นนี่นั่น แล้วเดี๋ยวพี่คอสพาไปดูส่วนกลาง
อ่า
สวนสาธารณะ
ใช่แล้วค่ะ เราชมบ้านพี่คอสเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปส่วนกลางกันเลยดีกว่า
ใช่ ส่วนกลางขอบอกมีสระว่ายน้ำด้วยครับ
มันยังไงคะ
นี่
ฟิตเนส
อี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 เอออีอี
เดี๋ยวเราไปดูกันไป
ได้เลยจ้า
ไปเลยค่ะ
อ่านี่นะครับเป็นที่ส่วนกลางของเราของหมู่บ้านพี่คอสนะใช่ไม่ใช่หมู่บ้านพี่คอสเป็นส่วนกลางสวนสาธารณะ
ส่วนกลางค่ะ ใช่แล้ว หมู่บ้านที่พี่คอส
ที่เขาอยู
อยู่อ่
จะมาอาศัย
่
า
อ่า
อยู่ เออแล้วสนามหญ้านี่คือ ยืนได้ใช่ไหม
อ๋อยืนได้ยืนไม่ได้เหรอ
อ้าวทำไมยืนไม่ได้อ่ะเราเราไม่เคยยืนเหรอ
เอ้า
อ้าว
ไม่ใช่ หมายความว่ามันเขาอาจจะทำเป็นสวนหย่อมสวยๆอย่างนี้ไงห้ามเดินห้ามอย่างเงี้ยเดี๋ยวหญ้า
อ๋อเดี๋ยวต้นไม้
โอ้
ตายอะไรอย่าง
พัง
อ๋อเขาก็มาพักผ่อนได้นั่งเล่นมามันคงไม่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
งี้ อ่าเราเดินตามทางเดินดีกว่าเพื่อความ
ไปไปได้ได้ตามครับไปเลยครับ
เพื่อรักษาหญ้าเขาเนาะ
รักษาหญ้าโอ้ยแหมนางฟ้านางฟ้า
รักษาโลกเหลือเกิ
เราเราเขาเรียกว่าอะไรนะ
น
ถ้าเรามาอยู่ในหมู่บ้านเราเสียค่าส่วนกลางมาแล้ว เราก็ต้องช่วยกันรักษา
ก็ จ้านี่เป็นไง
ไม่ให้เงินส่วนกลางเราเสียเปล่า
ถือว่าเป็นไงบ้างใหญ่ไหม
ใหญ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว้างมาก
่ ดูดิสระว่ายน้ำยาวมากเลยอะ
ไหนนะครับนี่นะครับโอ้สระว่ายน้ำ
เอาดอด้วยนะ
ใช่พี่พอแบบตอนกลางคืนมาหนูว่าฟินนะ
สวยไหม ไม่ให้มาครับ
อ้าว
ทำไมคะ
อ๋อ <laughs> เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่
ทำไมพี่ก๊อตใจร้ายกับน้อง เออ
ครับ
อุ้ยมี
นี่
ตามมาครับ
ฟิตเนสด้วย
โอ้ฟิตเนสนี่อันนี้อันนี้เป็นสนามเล่นนะครับนี่
เล่น ไอโฟน นี่มาเล่นได้แบบอืม
อืม
สนุกเลย
นี่เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนี่สระว่ายน้ำครับเป็นไงบ้างครับ
ตอนเย็นมาก็ออกกำลังกายได้
อ่า
ใช่บุ้มบุ้มบุ้ม
ระวังนะครับหนึ่งสองสามโอเคไหมพอได้อยู่ไหมกว้างไหม
ว้า
ตอนนี้
ว
ชมวิวได้ดีมาก
นี่นี่บริเวณรอบนอกของหมู่บ้านครับกว้างๆนี่สวยงาม
พี่พอถ้าประหยัดน้ำเราก็มาสระผมตรงนี้พี่พอ
อาบน้ำที่นี่ใช่ไหม
จิ
เอาน้ำที่นี่เลย
โอ้โห <laughs>
นี่เห็นไหมโหชมบรรยากาศด้วยอาบน้ำไปด้วย
อ่างอาบน้ำก็ใหญ่มาก
ถ้าสมมติว่า พี่คอสถามเลยดิบางทีพี่คอสเพิ่งได้บ้านเป็นหลังแรกใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
บ้านใหม่มาอย่างเงี้ยเลยนะ
ค่ะ
คอสอยากว่าแบบตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยพี่คอสอ่ะ
อืม
แบบมาอาบน้ำที่นี่ได้เลยไหม
อะไร อ๋อได้ได้ได้
โอเค
ได้ ๆเนี่ยพี่คอส
พี่คอร์สก็ตื่นมาใช่ไหม
<laughs>
ตื่นมาแล้วพี่คอร์สก็มานอนแช่อ่างอาบน้ำใหญ่ๆนี้
เออ อ่านใช่
คือแบบตื่นมาแบบไม่แปรงฟันไม่อะไรแล้วมาได้เลย
ไม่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 ต้องอะเขาไม่รู้เขาไม่รู้
ไม่ไม่ไม่ต้อง
อ๋อจริงเหรอ
เออ
ห้ามพูดกับใครนะ
อ๋อ
ห้ามไปพูดกับใคร
<laughs>
อมไว้ก่อน
เออพอมาถึงนั้นเราก็ลงมาแช่น้ำ
กระโดดเลย
ปุ๋ม
เออ
เราก็เหมือนคนอาบน้ำปกติ
เสร็จแล้ว อา
ถูกแช่น้ำเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็มาอาบน้ำ
อืม
ซักล้างสัก
ฝักบัว
อ๋อ
หน่อย
ไม่เปลืองน้ำด้วย
ไม่เปลือง
ไม่เปลือง
อืมความคิดดีนะเราเนี่ย
เปลืองแค่สบู่เปลืองแค่สบู่
<laughs>
เนาะ
เฮ้ย ไม่ใช่
อะไรเอ้ย
<laughs> ไม่ใช่ ๆ
ใช่
อย่าทำดีที่สุดค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ดีเหมือนกันเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อาบน้ำที่บ้านเราดีที่สุดแล้วค่ะ
ใช่
ถูกต้องค่ะ
นี่นะคะทุกคนนี่ก็เป็นบ้านใหม่ของพี่คอส
พี่คอสค่ะ
เพิ่งถอยมาใหม่ๆหมาดๆป้ายแดงยังไม่ทันได้อยู่ด้วย
ป้ายแดงเลยค่ะ
<laughs> เรามาบุกกันเรียบร้อยเอ
<chuckles> เราบุก เร็วมากเลยค่ะ
อก็เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าพี่คอสตกแต่งบ้านแล้วก็เหมือนเขาเรียกอะไรเอาเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์
เอาเฟอร์นิเจอร์เข้า
เข้ามาใส่แล้วมันจะสวยจะเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราไปรอดูกันเนาะ
อา ดูที่ไหนคะ?
ที่ช่อง cos Channel ค่ะ
พูดชัดๆครับ
อุ้ยสะดุดอะสะดุดพูดไม่ชัด
ช่องอะไรครับ
ที่ช่อง คอสชาแนลค่
คอส Channel ค่
ใช่เดี๋ยว
ะ
ะ
พี่คอสจะไปรีวิวให้ดูว่า
ใช
พี่คอสตก่แต่งซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อ
อา
อ่า
โซฟาจะเป็นยังไงนะ
ถูกต้องค่ะ
อา
อะไรอย่างงี้เนี่ยใช่
ว่าจะมีอะไรเข้ามาอยู่ในบ้านบ้างเนาะ
อ่านะตอนนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
เออ ใช่แล้วค่ะ
ยังไงฝากไหนอวยพรอวยพรให้พี่คอสหน่อย
อา
อ๋อก็ขอให้พี่คอสอยู่เย็นเป็นสุขอุ้ยเหมือนอวยพรอะไรวะ <laughs> เออ
<laughs>
ขอให้อยู่บ้านหลังนี้ร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ร่ำรวยเงินทองเข้าบ้าน
สุขเออ
เข้าบ้านเยอะ ๆนะคะ
อ่าเฮงเฮงรวยรวยเงินทองไหลมาเทมา
อา
อาขอบคุณครับ
ค่ะ
อีกหน่อยเขาคงเป็นออฟฟิศ cos Channel
อ่า
ใช่ คอสชาแนล
โอเค
<chuckles>
เออตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ Chic Chic Channel ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
คอส Channel ด้วยนะครับ